ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Roblox กับ map Survive the Night กันนั่นเอง ก็ map นี้ผมเองก็ไม่ได้เล่นมาสัปดาห์กว่าๆได้ละ เพราะว่าช่วงนี้ผมติด Mad City นะ เพราะว่าต้องฟาร์มเลเวลเพื่อเก็บของทั้งหมดในซีซั่นแรกให้หมดนะครับ โอเคก็ที่ผมมาทำ Survive the Night เพราะว่ามันมีอัปเดตนะครับผมนั่นก็คือ Bundle ลับนะครับในเวอร์ชัน 4.4.0 นะครับ พอผมเห็นมันมีเพิ่มเข้ามาแล้วเนี่ย ผมเองก็ตัดสินใจว่าจะมาทำคลิปสอนวิธีการเอานะครับ โอเคก็ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการเอา Bundle ลับนะครับ หากท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเคงั้นเราไปดูวิธีการเอา Bundle ลับนี้กันเลย ก็อย่างแรกนะครับ คือให้ท่านนั้นไปที่เต็นท์3เต็นท์นะครับ นอกบ้าน พอท่านผู้ชมมาถึงเต็นท์3เต็นท์แล้วนะครับ ให้ท่านนั้นหันหน้าไปซ้ายเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้เลย ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็เดินไป เมื่อท่านผู้ชมเดินมาถึงแล้วนะครับ ท่านก็จะเจอขวานอันนึงนะครับ ที่ปักกับตอไม้นะ ให้ท่านกด pick up เลย นี่เท่านี้ท่านก็จะได้แล้วครับสำหรับ Bundle ลับนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปสอนวิธีการเอา Bundle ลับในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ก่อนจากกันไปนะครับ หากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็บ๊ายบายครับ